สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเหตุการณ์เจอหมีในป่าที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดซึ่งแต่ละเหตุการณ์จะเป็นยังไงจะน่าตื่นเต้นน่ากลัวขนาดไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า หมดปัญหาโฆษณากวนใจผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบสี่ บาทแบบรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยเรามีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คนมีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม แอท ดัก พี เอ็ม นักปีนเขาเจอหมี การเผชิญหน้ากับหมีในป่าครั้งนี้นะฮะไม่ใช่สถานการณ์ที่ใครอยากจะเจอไม่ว่าเงื่อนไขใดๆก็ตามแต่แต่นักปีนเขาคนนี้นะฮะคุณผู้ชมเขาได้เจอกับหมีอย่างจังๆขณะที่เขาเนี่ยกำลังไต่หน้าผาหินและรอดชีวิตกลับมาได้อย่างหวุดหวิดแบบใจหายใจคว่ำโดยคลิปวิดีโอนี้นะฮะถูกแชร์อย่างกว้างขวางซึ่งก็เผยให้เห็นนาทีสุดระทึกเมื่อนักปีนเขาคนหนึ่งเนี่ยที่กำลังไต่ลงจากภูเขาฟูทาโกะที่ตั้งอยู่ในประเทศจีนจู่ๆนั้นก็มีหมีดำตัวหนึ่งโผล่ออกมาซึ่งเชื่อว่าเป็นหมีแม่ลูกอ่อนที่เข้ามาปกป้องลูกน้อยของมันและบังคับให้เขาเนี่ยต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดด้วยการร้องออกไปด้วยเสียงดังเพื่อข่มขู่หมีตัวนี้รวมไปถึงเตะและชกเข้าไปที่หน้าของหมีอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นี่แหละฮะ และเราจะเห็นได้ว่าหมีนั้นได้ถอยออกไปเล็กน้อยก่อนที่มันจะกลับเข้ามาพุ่งตัวใส่ชายคนนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกขณะที่เขานอกจากจะป้องกันตัวเองแล้วก็ยังคงต้องยึดเกาะหน้าผาไม่ให้หลุดล่วงลงไปและตะโกนสุดเสียงไปด้วยโดยเหตุการณ์นี้ผ่านไปราวสามสิบวินาทีก่อนที่หมีตัวนั้นเนี่ยจะวิ่งหายไปในพุ่มไม้ซึ่งเขายอมรับเลยว่าเขาเป็นฝ่ายลุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของหมีเองแต่เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะป้องกันตัวเองพร้อมกับระบุว่าการที่เขาเคยฝึกคาราเต้และศิลปะป้องกันตัวแบบผสมผสานมาก่อนมันคือทักษะทั้งหมดที่ช่วยชีวิตเขาไว้ได้และสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ นักปั่นเจอหมีบนถนน ประเทศรัสเซียนะฮะเป็นประเทศที่มีอากาศที่เย็นแทบจะทั้งปีเลยทีเดียวและก็ยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามติดอันดับโลกมากมายและนั่นก็ทำให้ประเทศนี้นะฮะมีนักปั่นจักรยานที่ชื่นชอบปั่นไปตามที่ต่างๆแต่ในขณะเดียวกันก็มีสัตว์ประจำท้องถิ่นของประเทศรัสเซียอย่างหมีที่มีอยู่มากมายทั่วประเทศและหมีนะฮะมีพฤติกรรมที่ตกใจง่ายหากเจอผู้คนที่เข้ามาใกล้มันอาจจะทำร้ายคนก็เป็นได้ซึ่งล่าสุดนะฮะก็ได้มีคลิปวิดีโอหนึ่งซึ่งก็เผยให้เห็นวินาทีของคนที่ปั่นจักรยานรายหนึ่งกำลังปกป้องตัวเองจากหมี หลังจากที่เขาเนี่ยได้เข้าไปปั่นบริเวณของคาบสมุทรก่อนที่เขาจะถูกหมีที่หิวโซทำร้ายแต่เคราะห์ยังดีนะฮะที่คนขับรถผ่านมามองเห็นพอดีเขาจึงช่วยเหลือด้วยการขับรถยนต์คันนี้เข้าไปใกล้จนทำให้หมีตัวนั้นเนี่ยตกใจและวิ่งหนีไปแต่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านการล่าสัตว์นะได้ชื่นชมในสิ่งที่ผู้ขับรถกระทำต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะนอกจากมันจะเป็นการช่วยชีวิตชายคนที่ปั่นจักรยานไว้แล้วอีกทั้งยังเป็นการป้องกันตัวเองอีกด้วยเนื่องจากหากเจ้าของรถคันนี้เนี่ยลงไปช่วยนะฮะเขาก็อาจจะถูกทำร้ายอีกคนนึงก็เป็นได้ นักปั่นเจอหมีไล่กลางป่า นี่เป็นคลิปเหตุการณ์สุดระทึกนะฮะของยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่าดูซันวิเซนขณะที่ตัวเขาและเพื่อนๆกำลังปั่นจักรยานลงเขาในประเทศสโลวาเกียแต่จู่ๆนะฮะก็มีหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่กระโดดออกมาจากข้างทางและวิ่งไล่เพื่อนของเขาที่อยู่ตรงหน้าอย่างที่เห็นในภาพนี้แต่เพื่อนของเขาที่อยู่ตรงหน้านั้นกลับมองไม่เห็นหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ขณะที่เขากำลังขี่จักรยานนำหน้าอยู่และทันทีที่เจ้าหมีตัวใหญ่โผล่ออกมาเขาก็ได้ร้องตะโกนเตือนเพื่อนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายทันทีซึ่งเหตุการณ์นี้นะก็นับว่าเป็นโชคดีที่เจ้าหมีตัวนี้เนี่ยวิ่งไล่ตามเขาไม่ทันและมันก็ได้หลบเข้าไปในป่าขณะที่เพื่อนของเขาก็หยุดปั่นและมารวมตัวสังเกตการต่อไปซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆหมีสีน้ำตาลตัวนี้เนี่ยจึงหยุดวิ่งซึ่งอาจจะเป็นเพราะมันตกใจเสียงตะโกนเพื่อนของเขาเลยทำให้มันนั้นวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วก็หายไป นักปั่นเจอหมีตัวโต นี่เป็นเหตุการณ์ของชายคนหนึ่งที่เขาได้เข้าไปปั่นจักรยานในป่าในวันหยุดสุดสัปดาห์โดยเขาได้ทำการบันทึกวิดีโอไปด้วยซึ่งขณะที่เขากำลังปั่นจักรยานอยู่ดีๆนะฮะแต่จู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังเขาและเขาก็ได้เหลือบไปดูจนเห็นหมีตัวโตที่กำลังวิ่งไล่เขาอยู่อย่างที่เห็นในคลิปนี้นี่แหละฮะและทันทีที่เขาเห็นนั้นก็ไม่รอช้าเขาก็ได้เร่งความเร็วขึ้นในขณะที่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้านั้นจะเจออะไรแต่หมีตัวดังกล่าวก็ยังคงวิ่งไล่เขาอยู่และมันมุ่งมั่นมากที่จะตามไปให้ถึงหนุ่มปั่นจักรยานคนนี้ให้ได้เขาปั่นไปได้สักระยะหนึ่งแต่เจ้าหมีตัวนี้เนี่ยก็ไม่ละความพยายามมันยังคงวิ่งไล่ตามเขาอยู่ไปเรื่อยๆแต่อนิจจาทางข้างหน้านั้นกลับมีกิ่งไม้ท่อนไม้ขนาดใหญ่ขวางทางอยู่เจ้าหนุ่มปั่นจักรยานจึงทิ้งรถจักรยานลงและรีบวิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ซึ่งจังหวะนี้เป็นนาทีที่ลุ้นระทึกมากเพราะเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยก็ได้ตามมาทันและมันก็ได้มองหาเขาไปรอบๆแต่นักปั่นจักรยานคนนี้ก็ได้หลบอยู่หลังต้นไม้อย่างเงียบๆจนทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะรอดชีวิตกลับไปได้ในวันนั้นแหมเรียกได้ว่าเป็นนาทีสุดระทึกของจริงเลยและลองคิดดูนะฮะหากหมีตัวนี้เนี่ยหันมาเห็นเขาที่หลบอยู่หลังต้นไม้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็นับว่าโชคดีที่เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจอแม่หมี เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นในแม่น้ำแห่งหนึ่งของประเทศรัสเซีย ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้สองคนนะฮะที่กำลังเข้าไปสำรวจและล่องเรือไปตามแม่น้ำแต่สักพักหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็ได้เห็นลูกหมีสามตัวนะฮะที่กำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำโดยเขาได้หยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายพร้อมกับบรรยายป่าไม้ที่สวยงามและสัตว์ป่าที่แสนน่ารักโดยเขาได้เห็นลูกหมีสามตัววิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานแต่จู่ๆนะฮะคุณผู้ชมก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติเพราะมีแม่หมีตัวใหญ่ที่ซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ได้วิ่งออกมาใส่พวกเขาอย่างรวดเร็วจนเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะตัดสินใจที่จะยิงปืนขู่ใส่แม่หมีตัวนั้นจนทำให้มันนั้นตกใจเสียงปืนและก็ได้วิ่งถอยหลังไปซึ่งฉากนี้นะฮะเรียกได้ว่าถ้ามันไม่ได้ยินเสียงปืนนั้นมันคงจะวิ่งเข้ามาหาเจ้าหน้าที่สองคนนี้และก็เข้ามาทำร้ายอย่างแน่นอนเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เฉียดฉิวที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว นายพรานเจอหมี ส่วนเหตุการณ์นี้นะฮะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ออสเตรเลียเมื่อนายพรานคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าป่าล่าสัตว์นะฮะซึ่งมีธนูเป็นอาวุธเดินเข้าไปในป่าแต่ยังไปไม่ถึงไหนเขาก็ได้พบกับหมีดำตัวใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขาโดยเขาเนี่ยได้ยืนดูมันอยู่สักพักหนึ่งแต่เจ้าหมีดำตัวนั้นเนี่ยกลับเดินเข้ามาอย่างช้าๆจนเขารู้เลยว่าเขาอยู่ในระยะโจมตีของหมีแต่เขาก็ยังยืนอยู่แบบนั้นจนในที่สุดหมีตัวนี้นะก็ได้บุกจู่โจมเขามันวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วจนเขาตั้งตัวแทบไม่ทันลองชมในคลิปนี้ดูนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นและสุดท้ายเขาจะรอดชีวิตกลับมาได้หรือเปล่าลองชมดูฮะ ซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถรอดชีวิตกลับไปได้อย่างหวุดหวิดเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่ถ้าไม่มีกล้องบันทึกไว้นะฮะคงไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้อย่างแน่นอน สาวนักสโนว์บอร์ดเจอหมีตัวใหญ่ เรื่องราวสุดระทึกนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานี่เองฮะคุณผู้ชมเมื่อสาวนักสโนว์บอร์ดที่มีนามว่าเคลลี่เมอร์ฟีในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเล่นสโนว์บอร์ดอยู่ที่สกีรีสอร์ทของประเทศญี่ปุ่นโดยเธอนั้นได้ตั้งกล้องหันหน้าเข้าหาตัวเองและก็ได้ฮัมเพลงไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สังเกตเลยว่ามีอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหลังของเธอโดยคลิปนี้นะแสดงให้เห็นว่ามีหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ที่โผล่ออกมาด้านหลังของเธอและก็ได้วิ่งไล่ตามเธอมาอย่างรวดเร็วในขณะที่เธอนั้นก็กำลังเลื่อนไถลสโนว์บอร์ดของเธอลงมาจากภูเขาพร้อมกับชมว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าตื่นเต้นแค่ไหนแต่หลังจากที่เธอนั้นนำคลิปนี้กลับมาเปิดดูอีกครั้งนะฮะเธอก็พบว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่วิ่งไล่เขาจนเธอบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ขนาดนี้กำลังวิ่งไล่เธออยู่เธอบอกว่าเธอโชคดีมากที่วันนั้นหมีตัวนี้วิ่งไล่ตามเธอไม่ทันไม่งั้นเธอก็คงไม่ได้กลับมานั่งเปิดคลิปตัวเองดูอีกครั้งแน่นอน สาววัยสิบเจ็ดสู้กับหมี นี่เป็นเหตุการณ์สุดระทึกที่ถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลนะฮะซึ่งเผยให้เห็นภาพของสาววัยสิบเจ็ดปีรายนี้ที่อาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาโดยเธอนั้นนะฮะได้เข้าต่อกรกับหมีแม่ลูกอ่อนด้วยมือเปล่าเพื่อหวังจะช่วยเหลือชีวิตสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้โดยวิดีโอดังกล่าวนะครับเปิดเผยเห็นหมีแม่ลูกอ่อนที่กำลังเดินอยู่บนกำแพงบ้านพร้อมกับลูกน้อยอีกสองตัวก่อนที่สุนัขจะวิ่งออกมาเห่าเพื่อปกป้องอาณาเขตโดยหมีตัวนั้นนะได้พยายามต่อสู้กับสุนัขจนล่าถอยก่อนที่เด็กหญิงคนนี้จะวิ่งออกมาพร้อมกับพยายามต่อสู้กับหมีและผลักหมีตกกำแพงด้วยมือเปล่าพร้อมกับอุ้มลูกสุนัขตัวเล็กหนีออกมาให้พ้นอันตรายอย่างในภาพที่เห็นโดยทางด้านชาวเน็ตเนี่ยก็ได้ชื่นชมความกล้าหาญของเด็กสาวคนนี้แต่ก็เข้าใจในสัญชาตญาณของสัตว์ซึ่งโชคดีมากเลยที่เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากเลยจริงๆ นักท่องเที่ยวเปิดกระจกให้อาหารหมี ส่วนเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมมีหนุ่มจีนคนหนึ่งเนี่ยได้ขับรถเข้าไปเที่ยวในพื้นที่ที่มีสัตว์ดุร้ายหรือภายในสวนสัตว์ป่าเปิดจริงป่าเตาหลิงไวไลท์พาร์คในกรุงปักกิ่งของประเทศจีนนะฮะและเขาก็ได้พบกับหมีกลุ่มหนึ่งและต่อมานายเฉินนักท่องเที่ยวที่ขับรถคันนี้นะฮะก็ได้เปิดกระจกรถให้อาหารหมีและหมีก็เข้ามากินอาหารของเขาแต่หมีตัวที่เข้ามากินอาหารของเขานั้นกลับพุ่งตัวยื่นหัวเข้ามาในรถและกัดเข้าไปที่ไหล่ซ้ายของเขาอย่างจังแต่เคราะห์ดีนะฮะที่งานนี้เนี่ยเขาสามารถขับรถพุ่งไปข้างหน้าจนหนีคมเขี้ยวของหมีร้ายตัวนี้ได้ซึ่งทางด้านสวนสัตว์ดังกล่าวนะครับระบุว่านายเฉินเนี่ยไม่ยอมปฏิบัติตามกฎของสวนสัตว์ที่ห้ามให้อาหารสัตว์ป่าและนอกจากนี้แล้วทางสวนสัตว์ยังมีหลักฐานจากกล้องวิดีโอว่าก่อนที่จะเกิดเหตุนั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ได้เข้าไปตักเตือนให้เขาปิดกระจกรถลงแต่เขากลับไม่สนใจคำเตือนดังกล่าวจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนั่นเองซึ่งนายเฉินบอกว่าเขาเนี่ยยอมรับผิดที่แอบเปิดกระจกหน้าต่างรถไปให้อาหารหมีซึ่งเขาบอกว่าตอนที่โดนหมีกัดนั้นเขากลัวมากและเจ็บมากแต่ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์กลับบอกให้เขาเนี่ยไปทำแผลที่โรงพยาบาลเอาเองซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสวนสัตว์ดังกล่าวเนี่ยได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะขับรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาชมภายในสวนสัตว์ป่าได้โดยมีข้อห้ามไม่ให้เปิดกระจกรถยนต์หรือออกมาจากรถยนต์โดยเด็ดขาดนั่นเอง หมีจริงหรือหมีปลอม เรียกได้ว่านี่เป็นคลิปฮือฮากันทั้งสวนสัตว์เลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมหลังจากที่นักท่องเที่ยวเนี่ยพากันมุงดูหมียืนโชว์สองขาก่อนที่จะเห็นบางอย่างที่ผิดปกติมากโดยคลิปเหตุการณ์นี้นะฮะถูกถ่ายได้ในสวนสัตว์หางโจวของประเทศจีนซึ่งจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวมากมายที่กำลังยืนมุงดูหมีโชว์ยืนสองขาด้วยตัวเองและก็ได้สร้างเสียงฮือฮากันไปทั่วโซเชียลก่อนที่ชาวเน็ตเนี่ยจะสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติเพราะมีรอยย่นตรงช่วงล่างของหมีอย่างที่เห็นในภาพก่อนที่จะเกิดข้อสงสัยว่านั่นมันคือชุดมาสคอตหมีหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนสวมชุดหมีมายืนโชว์กันแน่แต่ทางสวนสัตว์เองเนี่ยก็ได้มาคลายความสงสัยของชาวเน็ตในเรื่องนี้ว่า ที่เห็นกันอยู่เนี่ยมันคือหมีตัวจริง ซึ่งหมีที่เห็นในภาพนั้นนะฮะคือหมีหมามาลายู มันจะมีรูปร่างผอมกว่าหมีสายพันธุ์อื่นๆ และสามารถที่จะยืนสองขาได้ และมันจะยืนก็ต่อเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมันยังมีอารมณ์อ่อนโยนอีกเช่นเดียวกันแม่เรียกได้ว่าทีแรกผมก็คิดว่าเป็นคนที่ใส่ชุดหมีมายืนโชว์นะฮะเนี่ย